สวัสดีค่ะแม่น้องกันเดินกิโลแปดแล้วค่ะตลาดกิโลแปดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ น้องกันนัท channel ค่ะ นี่ค่ะร้านผลไม้ มะม่วงหาวมะนาวโห ขนมหวานมีกล้วย ขนมหวานมีกล้วยมีฟักทอง ดูเลยค่ะ ของเยอะแยะเลย มีมอคโคลี่ไหมวันนี้ มอคโคลี่มีไหมวันนี้ ฮะ
มีแต่พวกเล็ก
ทำไมหัวเล็กจัง โลเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบไม่ได้เหรอ อ๋อมา แต่มันไม่สวยพรุ่งนี้มันจะสวยไหมเนี่ย อันนี้พี่ไม่เอานะ แล้วไอเนี่ย ดอกขาวนะ ดอกขาว ดอกขาวนะ
ครับ ขายหกห้านั่นแหละ
เอ้ยตัวมันช้ำออกยัง ไม่เอาตัวนี้ดอกกระหล่ำไม่มีห่อเหรอตัวห่อไม่มีเหรอ
ไม่มีครับแกะหมดละ
มันก็จะไม่สวยเอานี่หัวนี้หัวนู้นหัวนู้นหัวนู้น อ่ะ สี่หัวพอ ใส่น้ำมันไม่เป็นไรเหรอนี่ก็เอา เอาห้าหัวแล้วพอละ ใส่ถุงใหญ่พี่นะ เออแค่นั้นแหละ ตัวนี้ของเขา พริกโลเท่าไหร่ พริกโลเท่าไหร่
พริกห้าสิบ
เอาพริกครึ่งโลเอาต้นหอมไม่มีไงวันนี้
ต้นหอมมีเอา
กี่บาท ไอ้นี่กี่บาท ฮะ กำละ
กำละสิบบาทสามกำละยี่สิบห้า
ยี่สิบบนนี้ จัดไปเอามากองไว้นี่ให้พี่ แต่ไอ้นี่ขายเท่า กิโลอ่ะ
นี่แถม
อ่าแถม
อันนี้มันสองโลนี่
อันนี้สองโลเหรอ
ครับ
แล้วไอ้นู่น
นี่สองโลสอง
สองโลสองพริกอีกครึ่งโล
เอาแตงโมไม่เอาเม็ดเอาแตงโมไม่มีเม็ดอ่ะ
ใส่ถุงใหญ่ให้พี่หน่อยดิ
ครับครับครับ
แล้วก็ต้นหอมพี่ด้วย กะหล่ำโลเท่าไหร่อ่ะ
จะลำหมดแล้วเลย
มะเขือเทศโลเท่าไหร่
ลูกเล็กลูกใหญ่ครับ
ลูกเล็กอ่ะ
ลูกเล็กหกห้า
เป็นเท่าไหร่
บก
โอ้ยร้อนพี่ร้อน
บกลี่ ร้อย ก็ดอกร้อยยี่สองร้อยยี่ สองร้อยยี่สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยสี่สิบ สองร้อยยี่สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยอันนี้ยี่สิบพริก
นี่ไม่ใช่ยี่ห้าละ
ยี่สิบ
ยี่สิบอันนู้น
พริกยี่สิบห้า
ยี่ห้าเป็นร้อยหกสิบห้าบาท
เอ่อเอ่อไอ้นี่สี่สิบสี่สิบห้า
ครับ
สี่สิบห้าจะบอกใส่ไอ้นั่นสองอย่างเท่าไหร่
สองอย่างนี้สองร้อยยี่
สองร้อยยี่
ครับ
เป็น
ก็สองร้อยหกสิบห้าบาทเหมือนเดิม <laughs>
เอาเอามากองไว้นี่ให้พี่หน่อย กองไว้นี่รวมกันเลยเดี๋ยวพี่เอาวินมาเอาเงินทอนให้พี่ก่อน
ครับ เดี๋ยว
เออกองไว้ข้างล่างนะถุงผักรวมถุงใหญ่ให้พี่หน่อย
ครับครับครับ
แล้วฟักทองโลอะไร
อะไรจ๊ะ
ฟักทองโลอะไร
ฟักทองโลละยี่
เอาไปเอาเอาไป สองร้อย
ครับ
กองรวมมันเลยนะเดี๋ยวพี่มาเอา ค่ะแม่น้องกันจะพาเดินอยู่ค่ะ ร้อนนะคะ น้องกันพาชมตลาด มาดูกันเลยค่ะ ขนมหวาน มีร้านขายขนมหวานด้วยค่ะข้างใน อืม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ซื้ออะไร
นี่ไง
งานไงได้เยอะแยะเลย
ทำไมเพิ่งมาล่ะ
เพิ่งมาถึงเนี่ยดูเหงื่อหนูดิ
ทำไมตลาดเขา
รอวินอยู่วินไม่มี
ตลาดหมดแล้ว
นั่นแหละหนูก็มาเวลานี้
เหรอ
นั่งรถอะไรมา
อ๋อ ย่อขับรถมา
อ๋อไปเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ น้องกันนัท channel ค่ะ สวัสดีนะคะ